กราบสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาหานี่ บอสมัม
เฮ้ย เรียกหม่ำธรรมดาดีกว่า
อะไร โอ้โหนี่ ศิลปินยุ้งข้าวนะ
เต็มหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่เหลือกี่คนละ
สามคน สามคนเนี่ย
เนี่ยเส้นอยู่นี่
แม่เอาจริงๆเลยนะสมมติกับของพี่หม่ำคือเปรียบเทียบกันเนี่ยคือ
ล้างยัง ล้างยัง
โอ้โหนี่
ประมาณไหน
อุ้ยหักด้วย
นี่นิ้วเป็นไรโดนอะไรมา
จิ้มตาพ่อไอ้นี่ โอ้ยเมียเองจ๊ะ
โอ้ย อุ้ยน่ารักนะเหมือนที่นู่นเลยที่อยู่สตูอะ
ประตูพ่อประตูพ่อ
มึง
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
โอ้ ไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะว่า
เด้าเด้าเด้าทีนึงแล้วก็พักไปประมาณแหละตอนเช้าแล้วก็มาเด้าอีกทีนึง
ไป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 ออกไป
เปิดนะ5 4 3 2 now you see me นะ
นายยูซิ
แป๊บนึงนะมึงใครเนี่ย
ฮะ
มึงเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นน้
เขาเปลี่ยนลุค
องซันแต่แบบมาแบบไว้หนวดนิดนึง
เขาเปลี่ยนลุค
เห็นเขาบอกว่าโหเฮงให้เปลี่ยนนะมาเปลี่ยน
โอ้โหโง่เฮงโง่เฮงโง่เฮง
คิดถึงลูกพี่เท่ง
5 4 3 2 now you see me
นาว ยูซีมี่
นี่วันนี้รายการเรายิ่งใหญ่พิธีกรเยอะ
โอ้โหเยอะมากครับ
ครับผม
อย่างเงี้ยมีความสุขกว่าเยอะเลยนะ
สี่คนเลยอ่ะ
ใช่
ขอถามนิดนึงได้ไหม
ไม่เหงา
ว่า
มีพี่สี่มีพี่มี่แต่วันนี้ไม่มีพี่มี่เพราะอะไรอยากรู้มากเลย
เพราะอะไร
มันจะมาได้ไงเขานอนอยู่ตอนฉันออกมา
เอาเหรออ๋ออยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่เฮ้ยอะไรนะ
อ๋อ
นะ
อะไรนะ
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
ไม่ใช่นอนอยู่อะไรนะนอนอยู่
เขานอนอยู่บ้านพี่นอนอยู่บ้านพี่
ต้องพูดให้ครบที่ไม่ใช่
พูดผิด
อืม
นอนเขานอนอยู่แล้วรู้ได้ยังไง
บ้าพี่มี่เขาไม่เหมือนพี่ซีที่ไปนอนแบบบ้านอื่นแล้วเช้ามาอะไรเงี้ย
พูดผิดพูดผิด เออใช่อะ ไม่ใช่เรื่องนี้พี่เดี๋ยวเจ็บ
มาทำอะไรกันดีกว่า
มาหาพี่ใหญ่ไงพวกเรา
พูดไปเดี๋ยวเจ็บ
มาหา
มาหาพี่ใหญ่
ใช่พี่ใหญ่
คิดถึงคือเราถ่ายละครด้วยกันใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมาหาพี่ใหญ่คือละครมันยังไงนะละครไม่
ครับ
จะออนตอนวันที่22นี้ไอ้20นี้ครับผม
กราบสวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องมาหานี่ บอสมัม
เฮ้ย เรียกหม่ำธรรมดาดีกว่า
อะไร อะไรอ่ะก็เห็นทุกทีก็ให้เรียก
เรียกหม่ำธรรมดาดีกว่า
พี่หม่ำพี่หม่ำสวัสดีครับพี่หม่ำครับสวัสดี
ธรรมดาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เอามานั่งก่อน
พี่
โอ
ผมอ่ะเอาเรื่องเอาจริงๆนะคือตั้งแต่พวกเราอ่ะ
้ย เอา โอ้
ตั้งแต่ ปิดกล้องไปเราคิดถึงพี่หม่ำนะเราไม่ได้เจอเขา
น่า ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ผมพอได้เจอบ้างเวลาเขาไปถ่ายรายการ
ออกไปถ่ายรายการกันได้เจออันได้เจอเขาไหม
วันนี้ไว้หนวดไว้เขานะ
เจอนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ไว้หนวดไว้เขานะเข้มขึ้น
ใช่ ครับ
ติดผู้หญิงใช่ไหม
ก็คืออยู่บ้านทำสวนทำอะไรก็ได้
อย่าถูกต้องตัวกู อ๋อเหรอ
พี่แล้วปกติเวลาพี่
ไม่ใช่อยู่ทางนี้ครับ มึง คุยกับกระเจียวได้ไม่ใช่คนธรรมดานะมึงเนี่ย
ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ไงจังหวะนี้เนี่ยโอ้โหนี่ ศิลปินยุ้งข้าวนะ
เต็มหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่เหลือกี่คนละ
สามคน สามคนเนี่ยสามคนตั้งแต่กูเข้ามานะทยอยออกทีละคน ทีละคนทีละคน
ไหนบอกว่าเข้ามานี่จะพาน้องๆไปสู่แบบว่าจุดหมายปลายทางเป็นดาวค้างฟ้า
เข้ามาวันแรกก็เข้ามาวันแรกมาก่อนเลย
เป็นไง
อีแม่มหุ้มข้อถั่วก่อน
นี่ใครนี่ใคร
ไอ้จอยพี่หม่ำผมขอตัวผมหมดสัญญาพอดีนะผมไม่ต่อสัญญาโอ๊ยไม่ไหวจริงๆพี่
เอาละครดีกว่า
ไม่ใช่ทางนี้
เอาละคร
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
ใช่
นี่
สวัสดีครับ นี่โอ้ย นี่เห็นผู้ชายไม่ได้ 1,800 ค่าโรงแรมกูออกเอง
1,800 เองเหรอ
1,800 เฮ้ย ใครเนี่ยโอ๊ยเมียเองจ๊ะ
โอ้ย อุ้ยน่ารักนะเหมือนที่นู่นเลยที่อยู่สตูอะ
สตูพ่อ
มึงเรานั่งกัน
หยอกเล่น
พี่หม่ำเนี่ยถามจริงเลยครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่
เมื่อคืนนี่เอง
เอาจริงๆเอาจริง
จริงๆกูตาย
แม่เอาจริงๆว่า จริงๆเขาเด็ดเหมือนอย่างที่พูดไหม เอาตรงๆเลยแม่ เอาตรงๆเอาเขาคุยว่าเขาเด็ดในตองอูเลยนี่เขานี่ไม่ธรรมดา
เขาคุยว่าไง ถ้าจะพูดไปเนี่ยมันจะน่าเกลียดไหม
มันน่าเกลียดตั้งแต่หน้าเขาแล้วแม่เอาจริงๆเอาอันนี้ดีกว่า
หยอก
เอาเรื่องนี้
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
โอ้โหไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะว่า
เด้าทีนึงแล้วก็พักไปประมาณแหละตอนเช้าแล้วก็มาเด้าอีกที
ไปออกไป
ปะท่ากูนะปะท่าเดนเซอร์เนี่ยมันคือเบิ้งเอาแท้
แดนเซอร์อยู่ใส่บะหมี่
แม่พูดเลยแม่พูดเลยหนูก็อยากบอก
เนี่ยคนชื่อกาวอ่ะใครอ่ะ
เสียงที่มันเสียงเข้ามาได้ใครอ่ะ
ไอ้แรปเปอร์เถื่อน
แรปเปอร์เถื่อน
หน้าบวมคุณจะแต่เลิกกัญชาเนี่ย
เอาโอเคเดี๋ยววันนี้เราอัปเดตนะว่าการทำงานของพี่หม่ำเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเรากินข้าวกินปลาอะไรกันก่อนนะครับ
นี่ดาราคนนึงเนี่ยเพลงลำเขื่อนแก้ว
พี่ดุยพี่องซู
ด้วย
เนี่ยยืนตรงนี้เลย
อ่ะอย่างพี่องซูนี่ในเรื่องเล่นรับบทไปแล้วครับ
ดูแลลุงหมักค่ะ
ดูแลลุงหม่ำแต่ในเรื่องเหมือนจะรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายถ้าในดูในตัวอย่างนะ
ฆ่าคนตายถูกประหารชีวิต
บอกเมียมึงด้วยอย่ารู้มาก
คดีฆ่าคนตาย
ติดคุกเท่านี้
ติดมาตราทำไมถึงรู้เรื่องกฎหมายเพราะอะไรพี่องซู
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ลุงหม่ำให้พูด
ลุงหม่ำให้พวกนะคะ
ให้พวก ไอ้นี่มันเล่นตัวอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนรับใช้ครับ
ของใคร
ซันฟอร์มครับ
โอ้อยู่บ้านหลังนี้
บ้านนี้ เขาอยู่บ้านเดียวกัน
เป็นคนก็เนี่ยพวกผมอยู่บ้านเดียวกันแต่พี่เป็นคนดูแลครูสลา อยากรู้ว่าอะไรถึงเป็นแบบอยู่ๆวันหนึ่งพี่หม่ำอยู่ๆมาทำละครทำไมเพราะอะไร
ตอนแรกเราเป็นคนบันเทิงแต่เราว่าเราก็เลยมาทำละครและอย่างเรามาอยู่ยุ้งข้าวใหม่ๆด้วยเด็กๆเขาจะได้มีงานทำด้วยทำละครเรื่องนึงให้มันเกี่ยวกับเพลงเราจะได้ขายของเราไปด้วยไปเข้ายุ้งข้าวไปด้วยไงพวกนี้พวกรถแห่ที่เราไม่ชอบพวกรถแห่คือพวกหมอลำพวกลูกทุ่ง นั่นก็ชอบนี่ชอบแจ๊สชอบโมซาร์ทชอบป๊อป R&B
ชอบอะไรนะ
โมซาร์ท โมซาร์ท
ในเรื่องพี่ชื่อ
ดำ
เป็นใคร
เป็นพ่อของนางเอก3คนแดงเขียวเหลือง
ไม่ชอบลูกทุ่ง
ชอบลูกทุ่ง
แต่ชอบโมซาร์ทชอบแจ๊ส
ชอบป๊อปชอบ R&B ชอบแรปเปอร์
ไม่ได้ดู character หน้าตัวเองไหมว่าก
ระจกไม่ได้บอกอะไรกูเลยกูทำเองกระจกนะกูบอกแล้วกูสั่งทำกระจกของกูเอง
คือแปลว่าสองครอบครัวไม่ถูกกันเพราะว่า
ไม่ถูกกันสมัยไหนแล้ว
ฝั่งพวกเราคือเป็นลูกทุ่ง
ใช่
ฝั่งพี่คือเป็นคนรวยมีตังค์
เป็นคนขาย ปุ๋ย
ขายปุ๋ยคือถือว่าพี่หม่ำเนี่ยถือว่ารวยที่สุดในชุมชนไหม
ในอำเภอคำเขื่อนแก้วนั้น
ใครเป็นคนวาง character ทั้งหมดพี่ว่าโอเคนักแสดงจะต้องเป็นคนนี้คนนี้คนนี้
พิงลำพระเพลินมันเขียนบทมาว่าพิงทำแบบนี้เท่าไหร่วะ เรามานั่งเปิดไล่อ่านดู แต่ในหัวมีทีมนี้อยู่แล้วพี่รู้ว่าซีทำได้ไลอันทำได้พี่รู้นิสัยหมดแล้วพี่ยังภูมิใจเวลาพี่ไม่อยู่เนี่ยคอยดูแลแทน
พี่ผมเข้าใจแล้ว คือเขาไว้ใจเราเลยทุกๆครั้งเขาเลยกลับก่อนอันนี้เป็นเหตุทุกคนอาจจะเข้าใจผิดไง เฮ้ยทำไมพี่หม่ำบางคนเนี่ยเทปออกไปตอนหม่ำแจ๊สอะทำไมพี่หม่ำกลับก่อนเนี่ยเป็นที่มาเพราะว่า
เหมือนไม่รับผิดชอบเหมือนไม่รับผิดชอบงานแต่จริงๆแล้ว
แต่จริงรับผิดชอบเพราะว่าเชื่อใจพวกเราไงแต่ความเป็นจริงแล้วเราอยากให้เขาอยู่ไหมพี่
เอาจริงๆนะคือถ้าสมมติเราทำงานจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะในฐานะที่เป็นทำงานด้วยกันเราอยากให้ผู้กำกับอยู่นะแต่พอเราทำไปแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่นะ ถูกไหมถูกไหม
เพราะบางทีมันพอเวลาเล่นไม่ถูกใจเราก็วิ่งไปอีกถูกปะล่ะแล้วก็วิ่งเฮ้ยอย่ายุ่งแล้วก็วิ่งไปอีก พอวิ่งไปก็ต้องไปบอกไปเปลี่ยนบทใหม่อีกไปเปลี่ยนในหลอกใหม่อีก มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาเนี่ยชอบใจใหญ่ คือชอบใจใหญ่เลยคือ บางทีอ่ะแต่มันอยู่ในลายเดิมมันนั่นแหละ ในหลอกมันก็อยู่ในลายเดิมมันนั่นแหละ
เอ้าทำไมก็ถือต่อสิ
ได้เลยเนี่ยอยู่ได้เพราะนี้แหละบำรุงหัวใจ บำรุงทุกอย่างในร่างกายเรากินหลังอาหารก็ได้กิน
ได้
ตอน เช้าเย็น
ไม่ต้องบำรุงหรอกอย่าเจ้าชู้ก็พอแล้วพี่ก็อยู่ได้นานแล้ว
เลิกมานานแล้ว
แล้วมันมาจากไหนคือพี่หม่ำต้องคิดจากบ้านไหมว่าเอ้ย ซีนเนี้ยคือพี่หม่ำเขาไม่ปล่อยนะ
ไม่ได้คิดคือเห็นปั๊บรู้เลยว่าเฮ้ย ไม่เอาเปลี่ยน มันปล่อยไม่ได้สิมันเราเป็นผู้จัดครั้งแรกเป็นผู้กำกับเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นแล้วละครก็ไม่เล่นมานานแล้ว
ไม่อันนี้พูดถึงลูกนะลูกที่เชียงรายไงทำไมถึงไม่ปล่อยเขาอะ
หลังจากน้ำท่วมมาเขาจะลดให้เขาใหม่แล้วลดให้เขาใหม่แล้วก็ซื้อบ้านให้เมียอีกหลังหนึ่งมันอยู่ที่สูงนะแล้วก็จะสบายอกสบายใจ
รักเนี่ย
ใช่ใช่อกสบายใจ
รัก
รักทุกคนมันก็รักกันหมดแหละ มันก็รักกันหมดแหละ
มึงถามเขาบ้างสิมึงถามเขาบ้างดิ
แต่พวกหนูด้วยความเป็นเด็กมันชอบอย่างหนึ่งคือว่า เวลาเดินมาหน้าเซตเงี้ย บางทีเราอาจจะรู้ว่าเราจะโดนว่าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ว่าทำไมถึงไม่ว่าพวกหนู
เป็นคนด่าคนไม่เป็น หนังทุกเรื่องเลย จะไม่มีคำหยาบที่แบบให้เด็กๆมันตื่น เดี๋ยวทีมงานมันตั้งแต่เด็กไฟเลยจนถึงนักแสดงน่ะแต่เลิกจบแล้วค่อยคุยกัน
แต่เราจะเห็นนะเวลาพี่หม่ำเครียดเขาจะไม่เครียดกับพวกเราเนาะ พอเวลาเริ่มเอาแล้ว ปากเขาจะมาก่อนแล้ว
ไปลงที่ปากใช่ไหม
เนี่ยเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันเครียดก็คือเครียดเรื่องแดดเสดมั่งฝนตกมั่งอะไรพวกนั้นเนี่ยจะเครียดเพราะเวลาไม่ทันบางที มันเป็นละครเรื่องแรกที่เราเป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับแล้วก็แสดงเองด้วยไงมันก็เลยแบบมันต้องรู้ได้ว่าเอ้ยหม่ำก็ทำได้
ต่างกันไหมพี่หม่ำทำหนัง
ต่างเยอะดิ
กับละครต่าง
เยอะสิเพราะมัน21 ตอนตอนหนึ่งเท่ากับหนังเรื่องหนึ่งนะ
อ๋อหนังมันแค่ชั่วโมง2
ว่ามันกี่ซีนน่ะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงเอาชั่วโมงครึ่งอะ
แล้วละครคือ
นี่ก็ชั่วโมง10 นาทีอะแล้วซีนมันต่างกันบางทีมันถ่ายตอนที่11ก่อนแล้วมาถ่ายตอนที่ 2นี่มึงต้องคิดให้ทันนะ
อ๋อ
ว่าตอนที่2มันไปเชื่อมกับตอนที่4ยังไง
อืม
ตอนที่4ย้อนไปหาตอนที่17ยังไงนี่มันเป็นการบ้านที่จะต้องแบบ
อืม อืม
ต้องนั่งถามผู้ช่วยตลอดว่าเฮ้ยมันคือยังไง
อืม
คิ้วหน้าตาคนที่นิวมึงดูที่คิ้วมันเท่ากันไหมปากมันเท่ากันไหมผมเท่ากันไหมบางทีจอนมัน
อืม
ยังเป็นคนโกนเองเลย
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ยังเป็นคนโกน
อันนี้
ไม่แล้วสมมติอย่างตอนหนึ่งพี่ว่าหน้าพี่ตอนหนึ่งกับตอนสุดท้ายหน้าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนตอนที่หนึ่งเหมือนณเดชน์แต่ตอนที่สุดท้ายเป็นเหมือนเจมส์จิ
โอ้
เดี๋ยวไปซื้อกระจกที่ไหนอะ
ซื้อที่ร้านกูทำเอง ทำของกูเอง
เครียดกว่าเดิมไหมผมถามจริง
เครียดหนักเลย
ตอนเวลาไปเช็คเทปนะ คนอื่นขำหมดเลยนะแต่เวลาเขาเช็คเทปเขาเครียดมากเขาไม่เห็นขำเลยเพราะอะไร
ไม่ใช่เรารู้หมดแล้ว เรารู้หมดแล้วมันอยู่ในหัวเราหมดแล้ว
โอ้ย
อยู่ในหมดแล้ว
ตั้งแต่ถ่ายมามีซีนไหนที่ชอบมากที่สุด
ชอบแทบทั้งเรื่องแต่ที่ชอบมากๆคือตอนพี่ดุ๋ย ทุกครั้งที่มีพี่ดุ๋ยเนี่ยกับคุณสลาเนี่ยจะขำมาก
อืม อืม
เพราะเราเองอะ ไม่เคยเห็นครูอะเล่นละครด้วย
อืม
แล้วก็เราก็จะขำในตัวเวลาเขาขำออกมาเขาเหมือนพี่ฟองพูดอะเหมือนยางรั่ว
อืม
เขาขำแบบ
คนปอดรั่ว
แล้วไม่มีในบทนะ
ใช่
ใช่
พี่หม่ำคิดอยู่นั้นเลยนะ
ใช่
เออ
อันนี้ชอบ
มันเหมือน อันนึงอ่ะที่ครูสลาเล่นไม่ได้อยู่เกือบ20 นาทีที่เรื่องพระเนี่ยเฮ้ยพ่อมีสมเด็จอยู่องค์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันเนี้ย
จำได้ไหม
ผมก็ชอบซีนนี้แหละเล่า
นี่ปะ
พ่อไปปล่อยเลย10 กว่าล้านแน่ๆอย่าไปยุ่งกับสมเด็จฮุนเซนท่านเลย
คือสมเด็จอ่ะคือต้องเป็นคือทุกคนน่ะ
พ่อ 15 ล้านอ่ะ
ทุกคนน่ะจะคิดว่าพระสมเด็จ บอกว่าพระ
แต่ครูสลาเขาเล่นไปคัดแรกเลยเขารู้สึกแบบเขาไม่ไหวเขา
เออ เออ
คือเอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่หม่ำเอาอย่างนั้นเลย พอเขาพูดออกมาเขาก็ยิ้มอีกวันนั้นเขายิ้มอีกอันนี้ก็บอกว่าพ่อปล่อยเลยพ่อ15 ล้านสมเด็จพ่อเนี่ย
เออ
อย่าไปยุ่งกับสมเด็จฮุนเซนท่านเลย แล้วบ่อยครูสลาจะบ่อยจะหลุดบ่อย
เออ
จะหลุดบ่อยแล้วก็อีกอะไรวะ อีกอันนึงที่เขาหยอกเมียเขาอะแล้วก็
ไอ้บึ้นบึ้นบึ้น
ใช่
นั่นแหละ
ที่แบบว่า
เทอร์โบ 6 สูบ 280 แรงม้า
ฮึม ฮึม
เออ ไอตัวอย่างไอตัวอย่าง
หยอกเมียเขาไง
แล้วคุณผู้ชมก็จะได้เห็นความสนุกสนานนะได้ดูความ
ดูง่ายๆสบายสบายสบาย
ดูง่ายๆย่อยง่ายๆกินข้าวได้ไหมหิวจริงๆตอนนี้เมื่อไหร่จะเสร็จ
ไป งั้นเดี๋ยวต้มเส้นแล้วกินกันเลยเนี่ยรองเท้าก็เหยียบรองเท้ากูดำหมดแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่พี่หม่ำเดี๋ยวเราเช็ด
แต่พี่แกเขาชอบ ชอบเท้าแตะนะพี่หม่ำอ่ะ
ผมเช็ดให้ ไม่จริงๆจริงๆมันเช็ดให้
เฮ้ยไอ้ซีไอ้โสโครกไอ้เวนไป
คือยังไงคือพี่จะเป็นคนทำ
ไอ้อย่างพริกขี้หนูตรงนี้
ไม่ใช่
พริกขี้หนูตรงนี้
ไม่ใช่พริกขี้หนูโอ้ยไอ้เวนนะ
ใกล้
พริกขี้หนู
บ้า
ขี้หนูบ้านพ่อหัวเท่านี้ ไอ้เวน พวกมึงนี่ชอบ พูดไงกับมึงดีวะ
ไม่เห็นมันคล้ายกัน
รสชาติใครเป็นคนใส่
ใส่เองเลยกะเองด้วยเนี่ยนี่อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เอ้าแล้วถ้าคนอื่นเขาชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ดกินหวาน
อย่าแดกอย่าแดกร้านกูอย่าแดกที่บ้านกู
กินหวาน
มาบ้านเขาแล้วต้องกินรถเขา
ต้องกินรถเขา
อันนี้คือต้มเส้นรสชาติต้องเป็นยังไงพี่ต้มเส้น
ต้องมันต้องออกนัวๆหน่อยๆนึง
คิดดูดิ ของเขาดีป่ะล่ะนี่เจ้าของเองยังไม่แกะเลยอ่ะมึงดูดิ
แกะไปแล้ว2 ขวดแล้วแกะไปแล้ว
อ๋อแกะไปแล้ว
ใส่ไปแล้วเนี่ย
จริงไหมว่าก๊อปปี้เห็นพี่ไม้เขารวยเลยทำ
ใช่ใช่ใช่มึงปากมึงอ่ะ
แม่เอาจริงเลยนะสมมติกับของพี่หม่ำคือเปรียบเทียบกันเนี่ยคือประมาณไหนเปรียบเทียบ
ถึงกับไส้แตกอย่างเงี้ย ตายตั้งแต่วันแรกแล้ว นี่
อุ้ยหักด้วย
นี่นิ้วเป็นไรโดนอะไรมา
จิ้มตาพ่อไอ้นี่ พ่อมันกวนตีน
เอ้ยตอนที่เรารู้ว่าจะต้องถ่ายกับพี่หม่ำอ่ะ กดดันไหมเครียดไหมเอาจริงเอาตรงๆเลย
มันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากกว่าพี่เพราะว่าเวลาเจอพี่หม่ำทุกครั้งอ่ะเขาเป็นคนตั้งใจทำงานไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราในแนวแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
โคตรอุ่นใจเลยมีพี่หม่ำเสร็จปุ๊บมีเพื่อนอีกผมรู้สึกว่ามันต้องไม่เครียดเพราะว่าเขาใจดี เวลาคุยเวลาอย่างเงี้ยเขา
มีอะไรเลี้ยงตลอดพี่
ใช่
ตอนที่ไปหมาเก๊ากันใช่ไหมเขาไม่รีแลกซ์พี่หม่ำน่ารักมากพาน้องๆไปหมาเก๊า
มีอาหาร
มาดูแลเลยนะ
เป็ดตอนนั้นมีเป็ดกับหมูกรอบอะ
ไม่ใช่เรื่องอาหารที่อาหารเขาเลี้ยงอยู่แล้ว
รัสเซียร้องไงนะ
โอ้ yes โอ้ yes ไปหมาเก๊ามีรัสเซียอะไรอ่ะ
คนนักท่องเที่ยวเขาก็
ใช่
กัน
ที่จูไห่คนจีนร้องไงนะ
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่พี่ให้ขวัญถุงเขาจริงเปล่า
ใช่
พอลงหมาเก๊าปุ๊บทำไมให้น้องๆไปทำอะไร
ไปไหนก็เรื่องมึงแต่มันก็เลือกไปที่ที่มันถูกต้องซองคาหลีซองคาหลี
เป็นเมืองเป็นเมือง
เป็นภาษา
มันเหมือนแชงกรีล่าน่ะซองคาหลี
แล้วพี่ไปไหม
ไม่ไปเขารอหน้าลิฟต์
เขาไปไม่ได้หรอกเพราะทั้งทริปแล้วเขาตีกับพี่มนต์ทั้งทริป
ไม่มีใครมาเจาะกูเลยเหรอตรงนี้
อันนี้ใช้เป็นเส้นอะไรครับพี่หม่ำ
เส้นเหี้ยแล้วก็แดกไปเถอะ
กินหม้อเดียวกันเลยใช่ไหมพี่
ใช่หม้อเดียวเฮ้ยคนละหม้อก็ได้แล้วแต่ มึงชอบหม้อไหน
ยิ้มอะไรพูดแล้วยิ้มอะไรพี่จะยิ้มหน่อย
ยิ้มกิ่ม
มันยิ้มมาก่อน
พี่อันนี้เขาใส่ชะอมปะ
ตุ๊กเป็นบางของใส่ชะอม
ต้มจะอมไข่
เอาเนี่ยถ้าสมมติเขาให้เลือกใส่
ก็รอกินดีกว่ามึงรอกินดีกว่า
ถามนิดนึง
ไม่ชอบนานไหม
นิดเดียว
ก็เมื่อกี้บอกว่ากลัวคนก็ไม่เห็นพี่หม่ำใส่อะไรอ่ะ
กระเทียมเจียวกากหมู
โอ้นี่
เป็นอันเสร็จพิธี อยู่เฉยอยู่เฉย
เขาก็จะช่วย
หัวคนหรือกระท้อนด้วยเนี่ยทุบเสียงดังเลย
ไป
อุ้ยแข็งแรงนะเนี่ยพี่หม่ำอ่ะ
ตอนนี้ได้แล้ว
หอม
ไป
หอมนะ
น้ำดีเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะทำละคร เรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้วแล้วถามจริงๆพี่หม่ำจะทำต่อไหม
ไม่เอาแล้ว
เอ้า
ปวดหัวเหนื่อย
เอ้าแล้วถ้าหมูว่าคนเขาอยากเห็นลายเซ็นพี่หม่ำเงี้ยทำไงมันก็ต้องรอหนังอย่างนี้เลยเหรอ
ดูในหนัง
ซึ่งปีนี้มีหนังยังไงกี่เรื่องพี่หม่ำบอกเลย
มีนาครักมากมากมาก
กำกับโดย
ไอ้หน่งกำกับ
พี่โหน่งกำกับ เรื่องแรกนะ
นาครักมากมากมาก
อ่ะสรุปบอกไปเลยละครเราออนมันกี่โมงอะไรยังไง
วันที่ 20 11 โมง
ถึงเที่ยง
เป็นละครเบาสมองสบายๆเวลาเราทำงานเราก็สบายๆแบบนี้แหละ
ติดตามมาแล้วกัน
ติดตามก็วันนี้ก็มานี่แหละมาเยี่ยมพี่หม่ำเพราะว่าพวกเราคิดถึง มันก็มีเรื่องราวเฮฮาสนุกแหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงลำคำเขื่อนแก้ว แล้วก็ให้กำลังใจบริษัทยุ้งข้าวด้วยจะออกกันหมดแล้ว
ยัง
อยู่
เหลืออยู่
ใช่
ยังเหลืออยู่บลอมแมลงอยู่
แล้วก็ CMF แฟนตาเซียเนี่ยพี่กินด้วยนะเอาจริงอยากให้พี่กิน จ้าแม่ ฝากไปด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เดินแบบสมบัติในคดี